วันนี้ความเคลื่อนไหวเข้มข้นนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งความเคลื่อนไหวของพรรคเพื่อไทย จริงตอนแรกมีคนถามผมนะครับว่าผมจะเดินทางไปที่ศรีสะเกษหรือเปล่าแต่ว่าตอนแรกผมประเมินว่าถ้าไปแล้วเนี่ยมันจะต้องมีการจัดการหลายเรื่องนะครับการจัดรายการตอนเย็นจะทำยังไงการจัดรายการวันอาทิตย์จะทำยังไงนะครับก็เลยบอกว่าคงจะไม่ไปแต่ว่าวันนี้เห็นภาพที่เกิดขึ้นที่สนามบินอุบลแล้วคิดว่าเป็นการตัดสินใจพลาดในชีวิตการทำหน้าที่สื่อครั้งหนึ่งที่ไม่ไปนะครับเพราะว่าวันนี้นะครับพรรคเพื่อไทยคุณแพทองธารพานทองแท้แกนนำสำคัญของพรรคและแกนนำของครอบครัวเพื่อไทยทั้งหมดเดินทางไปที่ศรีสะเกษเกิดปรากฏการณ์ประวัติศาสตร์นะครับสนามบินอุบลซึ่ง เป็นสนามบินที่ใกล้ที่สุดสำหรับจังหวัดศรีสะเกษนั้นแทบแตกคนล้นหลามล้นทะลักแบบที่ไม่เคยเห็นมาก่อนนะครับถ้าเป็นบรรยากาศของนักร้องก็ต้องเป็นนักร้องระดับซูเปอร์สตาร์อย่างน้อยก็ต้องเป็นระดับตูนบอดี้สแลมนะครับและเหตุผลที่คนล้นหลามล้นทะลักแบบนี้คือวันนี้นะครับเป็นการปรากฏตัวขึ้นของคุณแพทองธารพร้อมกับครอบครัวเพื่อไทยณัฐวุฒิใสยเกื้อและสส พรรคเพื่อไทยหลายต่อหลายคนนะครับในพื้นที่อุบลซึ่งจะเป็นเส้นทางในการเดินทางไปสู่จังหวัดศรีสะเกษซึ่งพรรคเพื่อไทยครอบครัวเพื่อไทยจัดการปราศัยใหญ่นะครับซึ่งก็ไม่เคยเห็นแบบนี้มานานแล้วเหมือนกันยกเว้นการปราศัยของคนเสื้อแดงในอดีตเนี่ยนะครับที่วันเดียวมีการปราศัยถึง3จังหวัดนะครับเพราะฉะนั้นเป็นภาพประวัติศาสตร์ที่ถือว่ายิ่งใหญ่นะครับคนล้นสนามบินยิ่งไปกว่านั้นนอกเหนือจากคนล้นสนามบินนะครับคนสวมเสื้อแดงกันเกือบจะทั้งหมดและยิ่งไปกว่านั้นนะครับทันทีที่ คณะของคุณแพทองธารหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยเดินทางไปถึงพื้นที่ปราศัยศรีสะเกษปรากฏการณ์ที่แสดงถึงความยิ่งใหญ่ของเวทีมากขึ้นไปอีกนะครับเพราะเป็นภาพของคนฟังเวทีแทบจะทุกเวทีถ้าเป็นภาษาลิเกก็วิกแตกถ้าเป็นภาษาคอนเสิร์ตก็ตั๋วคนดูล้นเวทีนะครับถ้าจัดสนามราชมังคลาก็สนามกีฬาแตกนะครับคนล้นทะลักนับหมื่นแทบจะทุกเวทีโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่เวทีแรกที่อุทุมพรพิสัยซึ่งเป็นพื้นที่ของสส อาสพลสรณสันไตรภพของภูมิใจไทยมีการเปิดตัวผู้สมัครเพื่อไทยทั้ง9เขตด้วยนะครับให้ท่านผู้ชมดูเองว่าคนเยอะขนาดไหนบรรยากาศเหมือนกับแทบจะเป็นม็อบเสื้อแดงไปเรียบร้อยแล้วนะครับดังนั้นก็เป็นสัญญาณว่าอย่างน้อยเพื่อไทยนั้นก็น่าจะประสบความสำเร็จแล้วในการชูยุทธศาสตร์ดึงพลเสื้อแดงกลับพรรคเพื่อไทยนะครับอย่างที่คุณแพทองธารเคยบอกว่ากลับมาที่บ้านของเรานะครับการปราศัยในพื้นที่อื่นนอกเหนือจากที่อุทุมพรพิสัยนะครับคนเนืองแน่นหนาตาเหมือนกันหมดไม่เปลี่ยนแปลงอาจจะมากบ้างน้อยบ้างลดหลั่นกันไปแต่โดยภาพรวมถือว่าคนล้นทุกจุดเวทีแตกทุกเวทีนะครับแล้วก็เป็นการล้นทะลักในแบบที่เกิดขึ้นท่ามกลางการรวมตัวของสสเพื่อไทยจากทั้งอุบลนะครับแล้วก็ศรีสะเกษในบรรยากาศที่พรรคภูมิใจไทยในช่วงที่ผ่านมานั้นเพิ่งจะมีการเปิดตัวสสเพื่อไทยซึ่งจะย้ายไปอยู่ภูมิใจไทยทั้งที่ตอนนี้ยังไม่มีการยุบสภาและนั่น น่าจะเป็นเหตุผลสำคัญทางการเมืองที่ทำให้เกิดการจัดกิจกรรม ไปที่ศรีสะเกษนะครับ ไล่หนูตีงูเห่านะครับซึ่งก็กลายเป็นประเด็นที่ทำให้พรรคภูมิใจไทยเองไม่พอใจสสโต้งสิริพงษ์ของภูมิใจไทยซึ่งเป็นภูมิใจไทยที่เคยประกาศไม่รับพลเอกประยุทธ์เป็นนายกนะครับก็ออกโพสต์ว่าการที่เพื่อไทยไปในลักษณะนี้นั้นเป็นการเอาคนนอกไปนะครับพูดถึงเรื่องคนศรีสะเกษที่ไม่เหมาะสมขณะเดียวกันคุณณัฐวุฒิ ใสยเกื้อก็ตอบโต้ว่าจริงๆแล้ว พื้นที่นี้เป็นพื้นที่ของเพื่อไทยมาก่อนดังนั้นเมื่อมีสสเพื่อไทยนะครับไปอยู่ภูมิใจไทยทั้งที่เคยหาเสียงโดยการประกาศว่าไม่เอาประยุทธ์เป็นนายกเป็นการย้ายพรรคกลางพรรษาเพื่อไทยมีสิทธิ์จะกลับมาสื่อสารกับประชาชนว่าเพื่อไทยยังอยู่และยังสู้ต่อไปคุณแพทองธารนะครับปราศัยหลายเรื่องด้วยกันนะครับวันนี้ลีลานักการเมืองเต็มที่แล้ว ยังมีคำถามอยู่นะครับว่าจะเป็นแคนดิเดตนายกหรือไม่แต่ถ้าท่านผู้ชมดูการปราศัยคุณแพทองธารก็จะเริ่มรู้สึกว่าการปราศัยสไตล์นักการเมืองที่พร้อมจะเป็นแคนดิเดตนายกหรือความมั่นใจของคุณแพทองธารนั้นยิ่งนานก็ยิ่งมากขึ้นเรื่อยๆนะครับวันนี้ในหลายพื้นที่เริ่มต้นด้วยการปราศัยว่าคุณพ่อนะครับคืออดีตนายกทักษิณแล้วก็คุณอาคืออดีตนายกยิ่งลักษณ์ฝากความคิดถึงมาแล้วก็ถามว่าบอกว่าคิดฮอดหลายเด้อนะครับแล้วก็บอกกับคนศรีสะเกษว่าจำได้หรือเปล่าว่า18 ปีที่แล้วคุณพ่อคือนายกทักษิณมาที่อุทุมพรพิสัยเคยฝันว่า3 ปีคนจนจะหมดจากแผ่นดินคุณแพทองถามว่าตอนนั้นตัวเองยังเด็กอยู่นะครับ คิดว่ายากแต่คุณพ่อบอกว่าง่ายนิดเดียวแต่ว่าหลังจากนั้นคุณพ่อก็ถูกรัฐประหารยังไม่มีโอกาสจะทำส่วนคุณยิ่งลักษณ์ก็เคยมาศรีสะเกษแก้ปัญหาราคาข้าวทำให้ราคาข้าวสูงกว่าราคาตลาดเพื่อช่วยเหลือประชาชนแต่ว่าพอถึงตอนนี้นะครับประเทศไทยไม่มีอะไรดีขึ้นเลยจำเป็นจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงแล้วก็มีการประกาศนะครับว่าขอให้เลือกเพื่อไทยแลนด์สไลด์นะครับซึ่งจะเป็นบันไดขั้นแรกในการได้มาซึ่งอำนาจรัฐเพื่อสร้างประชาธิปไตยแล้วทำให้คนในประเทศนั้นรวยขึ้นนะครับมีอยู่มีกินมากขึ้นมีชีวิตที่ดีมากขึ้นนะครับคุณณัฐวุฒิ ใสยเกื้อนะครับขึ้นเวทีในนามเพื่อไทยเป็นผู้อำนวยการครอบครัวเพื่อไทยเต็มรูปแบบหลังจากเพิ่งเปิดตัวไปไม่กี่วันที่ผ่านมานะครับปราศัยดุเดือดนะครับแล้วก็ ชี้ประเด็นสำคัญหลายต่อหลายเรื่องด้วยกันว่า เราต้องชนะแลนด์สไลด์นะครับเรานี่หมายถึงเพื่อไทยต้องชนะแลนด์สไลด์หากไม่แลนด์สไลด์ก็ไม่สามารถไล่ประยุทธ์ออกไปได้บอกกับประชาชนศรีสะเกษว่าประยุทธ์จันทร์โอชาต้องการเป็นนายก12 ปีนะครับแต่จะเป็นไปเพื่ออะไรไปไหนก็เอาแต่คุยกับหมูหมากาไก่คุยไม่ยาวคุยแพ้เพียงคำสองคำนะครับอีกประโยคนึงนะครับผมขออนุญาตอ่านตามที่คุณณัฐวุฒิพูดนะครับแต่ถ้าเจอเฮียคงคุยกันยาวเพราะคุยกันเข้าใจนะครับอันนี้คุณณัฐวุฒิปราศัยบนเวทีศรีสะเกษนะครับประชาชนก็ตบมือสนุกสนานด้วยความสะใจนะครับแล้วก็บอกต่ออย่างนี้ว่า ภูมิใจไทยนะครับมาชวนสสเพื่อไทยไปอยู่ด้วยแล้วประกาศว่าจะเอาอีก5คนไปด้วยใครเป็นหนูใครเป็นงูไม่รู้แต่คนศรีสะเกษเป็นคนมีศักดิ์ศรีถ้าเราไปกับเขาเขาจะเอาประยุทธ์มาเป็นนายกอีก4ปีดังนั้นเลือกตั้งรอบหน้าต้องรวมพลังกันให้เด็ดขาดขณะเดียวกันนะครับผู้สื่อข่าวถามคุณแพทองธารถึงความพร้อมในการเป็นแคนดิเดตนายกซึ่งก็ถือว่าเป็นคำถามที่ตอบยากนะครับตอบดีก็ได้ใจแต่ถ้าตอบพลาดก็มีโอกาสจะถูก เสียบทางการเมืองด้วยนะครับคุณแพทองธารตอบคำถามเรื่องความพร้อมในการเป็นนายกได้ค่อนข้างดีนะครับแล้วก็แสดงถึงการมีความนิ่งทางการเมืองมากขึ้นนะครับจากการขึ้นเวทีหลายต่อหลายเวทีอย่างต่อเนื่องดังนั้นวันนี้นะครับการไปเปิดตัวนะครับของครอบครัวเพื่อไทยที่ศรีสะเกษนะครับถือว่าน่าจะสร้างแรงกระเพื่อมทางการเมืองได้มากในบรรยากาศที่การเลือกตั้งกำลังจะมาแล้วก็พรรคการเมืองฝ่ายรัฐบาลนะครับไม่ว่าจะเป็นภูมิใจไทยหรือพลังประชารัฐหรือแม้กระทั่งพรรคเศรษฐกิจไทยของคุณธรรมนัสเองนั้นมีการเคลื่อนไหวในพื้นที่อย่างคึกคักเพื่อจะดูดผู้สมัครสสกลุ่มเอลิสของเพื่อไทยและสสของเพื่อไทยไปโดยโจมตีว่า เพื่อไทยเป็นฝ่ายค้านอยู่ไปก็ไม่ได้อะไรนะครับนั่นคือยุทธศาสตร์ที่ฝ่ายรัฐบาลกำลังเร่งดูดสสของเพื่อไทยอยู่นะครับบอกแบบนี้ว่าถ้าเป็นฝ่ายค้านก็ไม่ได้อะไรไปเป็นรัฐบาลสบายกว่าเยอะนะครับแล้วก็มีสสบางส่วนนั้นก็หลงไปกับความรู้สึกว่าเป็นฝ่ายค้านไม่ได้อะไรเป็นรัฐบาลดีกว่าเยอะเดี๋ยวเราฟังบรรยากาศของความคึกคักของเพื่อไทยนะครับสนามบินอุบลแทบแตกเป็นยังไงถ้าผู้ชมไม่เชื่อเดี๋ยวดูกันเองเลยครับ
สวัสดีค่ะ พี่น้องชาวศรีสะเกษทุกคนเด้อ สบายดีบอ คุณพ่อกับคุณอาฝากมาบอกว่า เกิดทอดหลายแท้ คือทอดมากๆรู้ไหมคะพี่น้อง สิ่งที่พัฒนาไปมากเลย คือนวัตกรรมทางการเกษตรค่ะ ทางการเกษตรซึ่งเป็นอาชีพหลักของพี่น้องที่นี่แหละ พี่น้องคะ ดิฉันขอ โอกาสตรงนี้นะคะ ว่าถ้าพรรคเพื่อไทยได้กลับมาเป็นรัฐบาลอีกครั้ง เราจะนำนวัตกรรมเหล่านั้นมาช่วยพี่น้องค่ะ